มันเขาขายโลละสิบบาทมีแต่หน่วยใหญ่ ก็เลยซื้อมา เอามาให้มันงอมให้มันสุกเอง เขาขายโลละสิบบาทแต่มันมันขายถือขายเขาว่าหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะหมดชุดนี้ก็ไม่มีแล้วก็เลยซื้อมาเกือบสิบกิโลเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณนาลี สวัสดีจ้านงนาท ทักทายค่ะโบกมือโยโย่มาให้กำลังใจค่ะ มากินปลาส้มทอดนำกันนี่แซ่บแซ่บ อ่าน้องบอก อ่า พี่นิพาพรบอกน้องบอกคลิป ติ๊กต็อก น้องบอกคลิป ติ๊กต็อก พี่ต้นสวัสดีจ้า พี่ต้น ตัวแทนห้าของคุณจามสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ไก่ค่ะ พี่ต้นตัวแทนสี่คุณจาม คุณนาลีสวัสดีค่ะ พี่ต้นก็สวัสดีครับ แม่นิพาพร พี่ต้นก็สวัสดีคุณนาลีค่ะวันนี้ยายไก่อ่ะหิวข้าวมากเลยไม่กล้าโชว์ อยากอายคำข้าวอยากอายคำข้าวเนาะ มาจากตลาดอยากกินผักต้มมากเลยเลยซื้อผักมาต้ม คุณแนวก็พี่ต้นสวัสดีครับคุณแนวสวัสดีพี่ต้นค่ะ พี่ต้นก็สวัสดีคุณแนวค่ะ เดี๋ยวยายไก่จะไปเอาแตงโมมาให้กินแล้วนะแตงโมหวานหวาน ซื้อมาลูกละหกสิบบาทหวานเจี๊ยบเลย กินปลาสมกับกระเทียมมันเข้ากันเนาะ น้ำพริกกะปิผักลวกเนาะ เข้ากันดีดี พี่ต้นก็สวัสดีโบกมือเยอะๆมาให้กำลังใจค่ะ พี่นิพาพรก็สวัสดีลูกจามค่ะ คุณนาลีก็โบกมือโยโย่มาค่ะเอ้ยพี่ต้นก็โบกมือโยโย่มาค่ะ พี่ต้นก็ให้หัวใจกดกด พี่นิพาพรก็สวัสดีทุกสวัสดีน้องนาลีชาแนล พี่ต้นก็หัวใจกดกดมาค่ะ พี่ต้นก็หัวใจกดกดค่ะหัวใจกดกด ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณเลิฟที่แปดค่ะ ขอบคุณ love ที่แปดค่ะ มายายไก่จะไปเอาแตงโม แตงโมแดงๆหวานๆก่อนนะ แตงโมแช่เย็นแดงๆหวานๆ พี่นิพาพร เอ่อคุณชาลิสา สวัสดีค่ะ love ที่เก้า คุณชาลิสา สวัสดี love ที่เก้าค่ะ สวัสดีพี่นงนาถ จ้า สวัสดีค่ะ คุณชาลิสา มากินข้าวน้ำกันค่ะ อ่า ทอดปลาส้ม ทอดปลาส้มเนาะอร่อย น้ำพริกกะปิผักลวก มาส่งกำลังใจค่ะ ขอขอบคุณค่ะ พี่นิพาพรก็คุณชาลิสาสวัสดีค่ะ อ่า พี่ต้น สวัสดีครับ คุณชาลิสา พี่ต้นสวัสดีคุณชาลิสาค่ะ เดี๋ยวยายไก่ยายไก่ให้ประแจคุณต้นดีกว่า เผื่อคุณต้นก็จะไปได้ไป เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ เผื่อคุณต้นจะ เอ้าทำไมเป็นสีเขียวล่ะทีนี้ ไปโดนตัวไหนแล้วเป็นสีเขียวเลยทีนี้ เอ้า เป็น เป็นซะอย่างนี้เลย โอ้ย ตายแล้วเนาะประธานนี่ เป็นอย่างเนาะ ไปโดนมือไปโดนตัวใดเนาะ เป็นสีเขียวเลย <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะคุณต้นประธานนี่ คือเป็นสีเขียว มือไปโดนมันเป็นสีเขียวไปเลยตัวใดเนาะประธานนี่เนาะ สร้างวาแต่กับเขาเป็นสีเขียวเลย เว้ยเนาะ เป็นตะนาย <laughs> เมื่อไปโดนเป็นสีเขียวเลยประธานนี่ เปิด ปิดติ ปิด เพราะว่าเปิด เดี๋ยวก่อนนะอ่านก่อน พี่ต้น คือเป็นสีเขียวล่ะประธานนี่ ต้นบอกทำไม ทำไม ต้นทำไมเป็นครับ ต้นทำไม ทำไม่เป็นครับ อ๋อ <laughs> เป็นอย่างน้อ